สวัสดีจ้าพี่น้องมาเด้อมาเด้อมื้อนี้สิเฮ็ดก้อยจ้า ก้อยห่างๆก้อยห่างๆพี่น้อง ก้อยเนื้อให้ลูกกินมื้อนี้อยู่ร้านหนึ่งนะพี่น้องนะ เช้านี้อยู่ร้านหนึ่งจ้า ลูกกำลังเฮ็ดเวียก แม่เจ๊กับข้าวให้ลูกกิน เด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ก้อยเนื้อเอาลุยลุยเลยเนาะใส่เนื้อแล้วมื้อนี้ใส่เกลือนะอ้าวใส่เกลือเป็นหยังต้องใส่เกลือมันจะนัวนะพี่น้องเนาะ พอใส่เกลือมันบ่นัว ก้อยห่างๆบัดนี้เอาเลือดลงก่อน เนื้อมันสิได้กรอบๆนี่เลือดพร้อมเด้อพี่น้อง เอาเลือดโชคว่าโชคลูกเอ้ย
รถแบบรถ
เลือดโชคติเอาโชคโชคเลย
สบาย
เอาขมตายบ่เอาเรื่องบ่ลูก
สวย
ขมตายบ่เอาเรื่องเนาะ แล้วแม่เอา คนเนื้อกับเลือดใส่กันกรอบๆกันกับเกลือ แล้วพี่น้อง ก้อยเนื้อ อยู่ร้านหนึ่งนะจ้ามื้อเนี่ย อยู่มาเก๊าจ้า เปเปอร์มูนวันค่ะ ร้านหนึ่งจ้าวันนี้เอาบาทนี่ใส่ น้ำปลาจักหน่อยเนาะ ใส่หลายข้าว ปลาจักหน่อย ชูรสนี่ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายพี่น้อง
มือถือน้ำ
สองซ้อนก็พอวะ ย่านลูกหัวหลุก ผมสิโล้นใส่ถ้วยกับข้าวอาหารแขก
กูล็อก มา
ลาบเลือดมื้อนี้ลาบเลือดมื้อนี้กินเลือดเด้อมื้อนี้เด้อ อ้าวเอาขัวลงไป เอาเผ็ดตายบ่เรื่องบ่ลูก
ตู้ประคับผู้ใด
หาบักพริกด้วยกลับอีกเด้อ แปลบักพริกด้วยกลับเอาได้อลูกละ ว่าคือสิบ่เผ็ดแต่ลูกใส่จักหน่อยกัน เด้อพี่น้องกินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อมาเด้อ ข้าวเหนียวสุกไปเนาะ ตับกับมีนี่พี่น้องเบิ่งตับงามงามมื้อนี้ไปซื้อเนื้อมาใหม่ๆสดๆเลยเด้อพี่น้องเนื้อสดๆเลย ซื้อเนื้อมาเฮ็ดลูกชิ้น ก็เลย แบ่งมาให้ลูกลาบเนาะ ผักแล้วไปผักแก้ม ผมตายบ่เลี้ยงรถสู ได้ดีมาพวงบักย้ายยังพี่น้องเอ้ย นี่ดีนี่ราคาถูกเด้อพี่น้องบ่แพง ซื้อเนื้อเขาเจ้าให้ฟรี พวงบักใหญ่หนึ่งพวงนี่ว่าง2 โลกว่าสิลูก ใหญ่ครับ
เอา
เอาออสลองชิมดิออสลูก
ของแก่ได้ของเหล็ก
ครับแม่
ยังไม่ต้องใส่ผักเอาชิมอันนี้ก่อน
อุ้ยลื่นเบิดฮะ
แม่ค่อยใส่ ผมอีกไหม
ผมบอกแล้วแม่
ผมพอละ
ครับ
ได้แล้วใช่ไหม
ครับ
โอ้ยสุดยอดปรุงรอบเดียวจบข่าวมีใบบักกูดผักชีฝรั่งนะพี่น้อง
อร่อยแม่
ผักหอมบ้านเราเอิ้นผักหอมเปรย์นะ นี่แหละใส่ลงไปเลยพี่น้อง เผ็ดพอยังลูก
ยังแม่
ยังเหรอ
ครับ
ฟัดตั้งเทียแต่ลูก
น้องเป็ดอร่อย พละ
อ้าว
โอเคมายิน
เลือดหน่อยบ่นี่ เลือดไม่อีกแบบกัน
กินตังเอายินมา
เลือดมาใส่อีก ไอ้ยิน เอามาไหมที่หยกฟ้านเหล่เงาหยกฟ้านเหล่เลยเซ็งเซ็กอะ ยิ้มเงาหยกอะ
งูเหรอ ว่านั้นมันน่ะ
ไปเย้าไปเย้าอ่ะแรงแรงเลย
ชอบแซ่บ ข้าวเหนียวด้วย
อุ้ยแซ่บว่าสั่นลูกซ้ายว่าแซ่บว่าสั่นพี่น้องเอ้ยย่างคักย่างแหน่เลยนะพี่น้อง จับซ่อม ย่างคักย่างแหน่เลยปุ่น แซ่บปะคักนะโอเคพี่น้อง ตักแล้วบัดนี้ จานบักใหญ่เลย แม่ว่ากินเอาไว้เฮ็ดให้ลูกกิน แซ่บ จบ แซ่บพี่น้องแซ่บมากินน้ำกัน ขอบคุณค่ะเดี๋ยวมือลุ้นเจให้เบิ่งไหมเนาะค่ะเนาะบ๊ายบาย